ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
สร้างตึกเนี่ยต้องตอกเสาเข็ม แล้วการรวมตัวกันของ AEC ต้องตอกเสาหลักด้วยเหรอครับพี่จอย
แน่นอนค่ะ การรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ต้องมีเสาหลักไม่ต่างจากการสร้างตึกเลยค่ะ และ1ใน 3 เสาหลักก็คือการจัดตั้งประชาคมอาเซียน หรือว่า ASEAN Community นั่นเองค่ะ อีก 2 เสาหลักคือด้านการเมืองและความมั่นคง กับด้านสังคมและวัฒนธรรม การร่วมมือกันอย่างนี้เราก็หวังนะคะ ว่าจะนำไปสู่การพัฒนาในหลาย ๆ เรื่อง รวมทั้งเรื่องปิโตรเลียมในพื้นที่คาบเกี่ยว overlapping area ด้วยค่ะ ในอ่าวไทยมีพื้นที่คาบเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ยังไม่มีการสำรวจและขุดเจาะ เราก็เลยยังไม่ทราบค่ะ ว่ามีปริมาณปิโตรเลียมมากน้อยแค่ไหนในพื้นที่คาบเกี่ยว จึงควรพิสูจน์ว่ามีพื้นที่แหล่งกักเก็บคาบเกี่ยว Common Reservoir Area หรือไม่อย่างไร เรื่องนี้ต้องพิสูจน์นะคะ เพราะถ้าหากว่ามีมาก เราก็ควรที่จะต้องนำมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศให้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ